ที่นี่เป็นทั้งคาเฟ่แล้วก็เป็นบาร์ด้วยนะครับ แล้วก็มีตู้ปลาอยู่กลางร้านเลย มุมนี้ห้ามพลาดถ่ายรูปครับ แต่มองไปทางขวามือแอบนึกว่าอยู่ศาลเจ้าครับ ที่นี่คือ House of Glow Cafe renovate มาจากตึกเก่ากลางตัวเมือง Chonburi ร้านออกแบบเป็นสไตล์โรงน้ำชาจีนแบบร่วมสมัยเก๋ๆนะครับ เด่นทั้งกาแฟ เด่นทั้งชา หลากหลายรูปแบบแบบจริงๆจังๆ รวมถึงเป็นบาร์ขาย drink ต่างๆด้วย 8 โมงเช้าถึง 4 โมงครึ่งเป็นคาเฟ่ครับ หลังจาก 4 โมงครึ่งถึงเที่ยงคืนเป็นบาร์แบบจริงจัง ร้านนี้มี 3 ชั้นนะครับ แต่ละชั้นให้บรรยากาศที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ชั้นบนๆจะเป็น open air ดึกๆ น่านั่งมากๆครับ ถึงแม้ร้านจะไม่ใหญ่มาก แต่ก็มีลิฟต์นะครับ ซึ่งวีลแชร์ก็มาได้ แต่ถ้าเกิดลุกได้บ้างจะสะดวกกว่ามากมาย คราวหน้าผมจะแนะนำที่เที่ยวกินดื่มที่ไหนอีก ที่สามารถเป็นไอเดียให้กับคุณพ่อคุณแม่เที่ยวได้ กด follow นะครับ